สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะเอาเน็ต 15 เมกะบิตมานะครับ เน็ตเร็ว 15 เมกะบิตนั่นก็คือโปรเน็ตอะไรรู้ไหมเน็ตเร็ว 15 เมกะบิตราคา 259 บาท นะครับ เป็นโปรลับเลยของโปรลับของ True นะครับ แนะนำว่าอย่าเปลี่ยน เบอร์ใน True Wallet กันบ่อยนะ เพราะว่า อย่าเปลี่ยนเบอร์กันเล่นๆนะครับ ไม่งั้นจะสมัครไม่ได้นะครับ อย่าเปลี่ยนเบอร์กันบ่อยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลย นะครับ ว่าใน True Wallet มันจะมีตรงนี้นะครับ เห็นไหม ผมจะแปะไว้ตรงนี้นะ แปะไว้ตรงนี้มันจะมีโปรเน็ต15 เมกเน็ตเร็ว 15 เมกเนี่ย 259 บาท 30 วัน นะครับ 15 เมกะบิตอะไรนี่แหละนะครับ แล้วก็ มี อะไรอ่ะ ใช้ได้จำนวน 50 กิก ถ้าใช้หมดไปแล้วเนี่ย ก็จะเหลือฟับอยู่ที่ 1 เมกะบิตนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เข้าใจปะ มันจะลดไงนะครับ แต่ว่ามันจะลดความเร็วลงนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่คุณก็ต้องสมัครอินเทอร์เน็ตแบบ ไม่อั้นอ่ะ แบบไม่อั้นไปนะครับ อย่างเช่นความเร็ว 280 บาท อะไรนี่แหละ 20 เมกใช่ไหม นะครับ บางทีใน True Wallet มันก็จะมีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนี่ครับ เดี๋ยวผมจะแปะอันนี้ให้ดูนะครับ มันจะมีอันนี้นะครับ ในโปรลับของ True นะ เขาจะแถม Wi-Fi มาด้วยนะครับ แถม Wi-Fi ทุกคนลองเข้าไปดูในแอป True Wallet กันนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปดูนะ มันจะเจออันนี้เลยนะครับ โปรลับของ True อาจจะไม่ขึ้นกันทุกเบอร์ทุกซิม นะครับ ซิมเก่าซิมใหม่ก็ลองดูนะครับ ของผมเนี่ย มันขึ้นมาตั้ง2เบอร์เลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยลงทะเบียนซิม True เป็นชื่อผมตั้ง2เบอร์เลยนะครับ ชื่อผมเองนะ ไม่ใช่ชื่อคนอื่นนะ เป็น2เบอร์เลยนะครับ เป็นเครือข่าย True ด้วยกันนี่แหละนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ว่ามันมีดีอะไรบ้างนะ ซึ่งโปรเน็ตเนี่ย น่าจะไป น่าไปโรงเรียนไหมน่าเอาไปโรงเรียนป่ะโปรเน็ตตัวเนี้ยนะครับ น่าสมัครไปโรงเรียนป่ะ น่าดีป่ะนะครับ ผมคิดว่ามันแพงไปไหม อันนี้แพงไปมากเลยนะครับ 259 บาท มันเปลืองเงินในกระเป๋าผมอะ มันแฟบมากเลยนะครับ ก็คือผมไม่สมัครดีกว่านะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ผมไม่สมัครดีกว่า เพราะว่ามันเป็นเงินในกระเป๋าผมนะ ก็คือโปรลับเน็ตเร็ว 15 เมกะบิต ราคา 259 บาท 30 วัน นะครับ เน็ต จำนวน 50 กิกะไบต์ 50 กิกถือว่าเยอะไหม ถือว่าเยอะครับ ดู YouTube ได้นะ ดู YouTube ได้ แต่มันจะลดอยู่ที่ 1 เมกะบิตเท่านั้นนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ 1 เมกะบิตก็จะช้าลง มันจะเป็นประมาณนี้ว่ามันช้าลงอย่างไร ไปดูนะครับ โอเค ไปดูในแอป True Wallet ได้เลยนะครับ มันจะมีโปรลับนี้อยู่นะครับ แต่คุณก็สามารถหาโปรนี้ได้ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับโอเคนะครับ โปรลับตัวนี้มันก็จะมีอยู่ นะครับราคาอยู่ที่259บาทนะครับ ก็รวมภาษีก็ประมาณ278บาทหรือ277บาท13สตางค์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันมีค่าภาษีด้วยนะก็ประมาณ259บาทอ่ะ277บาท278บาทอ่ะ นะครับที่ผมบอกมาเนี่ยนั่นแหละนะครับแพงมากครับแพงมากทุกคนอย่าไปสมัครเลยนะครับถ้าใครจะสมัครครับก็สมัครได้เลยนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่คุณลองสมัครดูนะครับเผื่อว่าคุณสมัครได้ นะครับจะเป็นโปรเน็ต1โปรเน็ต15 เมก ราคา259บาท จำนวนได้50กิกะไบต์ นะครับ จำนวน50กิกะไบต์นะครับลดความเร็วอยู่ที่1เมกะบิต มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับโอเคครับก็ลองไปสมัครใช้งานกันดูนะครับโอเคครับก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ